และในคลิปที่แล้วผมก็ได้เล่าเรื่องของ Alastor the Radio Demon Overlord of Hell ไปแล้ว และในรอบนี้เรามาทำความรู้จักกับ Overlord อีกคนหนึ่งกันบ้างดีกว่า ซึ่งเธอก็เป็นเพื่อนของ Alastor อีกซะด้วย อย่าง Rosie คุณแม่เจ๊ใหญ่ของมนุษย์กินคน เพราะนี่คือ Character Story Rosie เธอเป็นเจ้าของร้าน Rosie เอ็มโพเรียม และเธอก็ยังเป็น Overlord แห่งนรกอีกด้วย เธอเป็นตัวละครสมทบในเรื่อง Hazbin Hotel เธอจะเปิดตัวแล้วก็มีบทบาทในตอน Hello Rosie อดีตของ Rosie นั้นไม่ค่อยมีใครทราบนัก แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งนรก Rosie ก็กลายเป็นเจ้าเหนือหัวผู้มีพลังอิทธิพลที่สุดในเมืองมนุษย์กินคน และเธอก็ยังเปิดร้านเอ็มโพเรียมร่วมกับปีศาจอีกตนหนึ่งที่มีชื่อว่าแฟรงคิน ซึ่งต่อมาในตอน Pilot หลังจากการกวาดล้างเราก็จะได้เห็นว่า Rosie นั้นได้ขีดฆ่าชื่อของแฟรงคินไปแล้ว ซึ่งดูเหมือนว่าแฟรงคินนั้นจะเสียชีวิตระหว่างการกวาดล้าง โดยจะมีรูปของคาเมราคาไมมาเก็บกวาดอาวุธของเหล่าเทวดาไป และเมื่อเวกกี้อธิบายให้แองเจิลดัสฟังเกี่ยวกับต้นกำเนิดของอเลสเตอร์นั้น เราจะได้เห็นว่า Overlord หลายๆคนนั้นก็รวมถึง Rosie ด้วย ต่อมาในตอน Scramble Eggs Rosie ก็ได้เข้าร่วมประชุมกับ Overlord คนอื่นๆ เพื่อหารือเกี่ยวกับการกวาดล้างครั้งหน้าที่กำลังจะมาถึง และต่อมา Rosie จะมีบทหลักๆก็ในตอน Hello Rosie ซึ่งตอนนั้นเธอกำลังพูดคุยกับเหล่ามนุษย์กินคนของเธออยู่ จนเธอสังเกตเห็นอลาสเตอร์และชารี เธอก็เลยเดินเข้าไปทักทายพวกเขา และ Rosie ก็ถามพวกเขาว่าทำไมถึงมาที่นี่กัน และอลาสเตอร์ก็ได้อธิบายว่าพวกเขาต้องการความช่วยเหลือเพื่อป้องกันการกวาดล้าง และก็ดูเหมือนว่า Rosie จะเห็นด้วย แต่ก็เตือนชารีไว้ว่าเธอนั้นต้องโน้มน้าวมนุษย์กินคนให้ได้ แล้วก็ต้องระวังผู้หญิงที่ชื่อว่าซูซานให้ดี และไม่ทันไรระหว่างที่ชารีพยายามจะโน้มน้าวเหล่ามนุษย์กินคนนั้น ซูซานก็ได้มาก่อกวนเธอทำให้ชารีปีแตก มันจึงต้องทำให้ Rosie พาชารีไปสงบสติอารมณ์ก่อน และก็ดูเหมือนว่า Rosie นั้นก็รู้ว่าชารีกำลังมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่เธอกำลังหนักใจอยู่ Rosie จึงเลยถามว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอะไร ชารีก็เลยอธิบายว่าแว็กกี้แฟนสาวของเธอนั้นเป็นเทวดา และแว็กกี้ก็ไม่เคยบอกเธอมาก่อน เมื่อ Rosie ได้ยินแบบนั้น เธอก็พยายามปลอบชารีและให้สอนข้อคิดกับชารีว่าคำพูดนั้นมันง่าย แต่การกระทำนั้นสำคัญกว่า และยังถามชารีว่าการกระทำของเวกกี้นั้นบอกอะไรกับเธอได้ ซึ่งชารีก็บอกว่าเวกกี้นั้นก็พยายามสนับสนุนเธออยู่ และในเวลาต่อมาชารีก็สามารถโน้มน้าวเหล่ามนุษย์กินคนเพื่อให้ไปสู้รบได้ โดยจะมีอลาสเตอร์และ Rosie คอยหนุนหลังอยู่ และต่อมาในตอน The Show Must Go On เราจะได้เห็น Rosie นั่งอยู่ในร้านของเธอพร้อมกับรอยยิ้มเมื่อได้ฟังข่าวของชารี ในด้านรูปร่างนั้น Rosie เป็นปีศาจรูปร่างสูงสะโพกกว้างมีสีผิวสีซีดสีเทา และปากที่กว้างที่มีริมฝีปากสีดำ เธอจะมีฟันสีชมพูอ่อนแบบแหลมคม และก็มีแก้มสีอมชมพู ดวงตาของเธอนั้นจะมีสีดำสนิทไม่มีรูม่านตาหรือม่านตาเลย และผมของเธอนั้นจะมีสีขาวและเทา ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะสูงกว่าราสเตอร์อีกนิดหน่อยด้วย เสื้อผ้าของ Rosie นั้นบ่งบอกถึงแฟชั่นชนชั้นสูงของยุควิกตอเรีย ซึ่งจะประกอบไปด้วยหมวกกันแดดขนาดใหญ่ที่มีสีแดงเข้ม ซึ่งจะประกอบด้วยหัวกะโหลกสีชมพูดอกไม้และขนนกขนาดใหญ่สีแดงและก็สีดำ นอกจากนี้หมวกของเธอนั้นยังมีกรอบจีบสีชมพูรอบๆ ด้านในหมวกนั้นจะเป็นสีดำอีกด้วย Rosie เธอนั้นจะสวมชุดเดรสสีน้ำตาลแดงอ่อน มีไหล่ที่พองขึ้น มีแถบบางๆสีน้ำตาลแดงหมุนวนบนปกเสื้อสีดำของเธอ แต่งขอบด้วยสีดำรอบเอวและก็ปลายแขนที่จับจีบแขนยาว มีแถบสีดำ3แถบ และก็มีขอบสีดำอยู่ที่ชายเสื้อภายใต้ชุดเดรสของเธอนั้นเธอจะสวมรองเท้าส้นสูงสีดำ ในด้านบุคลิกดูเหมือนว่า Rosie นั้นจะเป็นปีศาจที่เป็นมิตรอย่างมาก พร้อมด้วยความสง่างามของเธอ และก็มียิ้มอายแบบวินเทจ เธอนั้นจะรู้สึกเพลิดเพลินเกี่ยวกับสิ่งที่ล้าสมัย เช่นพวกดนตรีสมัยเก่าและแฟชั่นต้นยุคศตวรรษที่ 20 Rosie นั้นจะแสดงความรู้สึกสงบอยู่ตลอดเวลา เช่นในตอน Scramble Eggs เธอแสดงให้เห็นว่าเงียบอยู่ในระหว่างการประชุมที่คาเมราคามายและก็เพื่อน Overlord คนอื่นกำลังพูดเพื่อหารือเกี่ยวกับการกวาดล้างครั้งหน้า Rosie เธอจะนั่งเงียบๆ แต่เธอก็ไม่ลืมที่จะทักทายเพื่อน Overlord คนอื่นๆ และเมื่อเวเวตได้โยนหัวของเทวดาขึ้นมา Rosie ก็รู้สึกตกใจกับสิ่งที่เธอเห็น แต่เธอก็ยังเงียบและก็สังเกตว่าเวลเวตนั้นกำลังโต้เถียงกับเซตเทียลและเคเมราคามายเกี่ยวกับสิ่งนี้ และก็ดูเหมือนว่า Rosie นั้นจะเห็นด้วยเกี่ยวกับความคิดของเซตเทียลที่เราไม่ควรเร่งรีบต่อสู้กับเหล่าเทวดา ซึ่งจะแสดงให้เห็นว่าเธอนั้นก็ไม่ค่อยชอบเวลเวตหรือการกระทำของเธอ รวมถึงกลุ่มวีของเธออีกด้วย และพฤติกรรมของเธอในตอนฮัลโหล Rosie นั้น Rosie เธอจะแนะนำตัวเองว่าเธอนั้นเป็นคนเป็นมิตรและก็มีเสน่ห์พร้อมกับปฏิสัมพันธ์ที่ดีเข้าสังคมได้ง่าย และก็ดูเหมือนว่า Rosie นั้นจะเป็นที่เคารพสำหรับมนุษย์กินคนอย่างมากในเมืองคานิบาล ก็เพราะว่า Rosie นั้นเป็นคนที่มีน้ำใจอย่างมากชอบช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็เป็นที่ปรึกษาได้ดีอีกด้วย แต่ความนิสัยดีของเธอนั้นก็ไม่ได้มีแค่เหล่ามนุษย์กินคนเท่านั้น แต่เธอก็ยังมีความมีน้ำใจต่อผู้อื่นอีกด้วย อย่างเช่นตอนที่ชารีมาหา เธอก็ต้อนรับเป็นอย่างดีเชียว แต่อย่างไรก็ตามดูว่าเธอนั้นถึงจะใจดีมาก แต่ Rosie ก็แสดงให้เห็นถึงด้านมืดของ Overlord เหมือนกัน หลังจากการกวาดล้างที่ผ่านมา Rosie ก็ไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวเป็นพิเศษต่อการเสียชีวิตของแฟรงคินผู้ร่วมงานของเธอเลย ในด้านความสามารถดูเหมือนว่า Rosie นั้นจะสามารถทำอาหารได้ ซึ่งงานอดิเรกของเธอนั้นก็คือการทำอาหาร ดูเหมือนว่า Rosie นั้นจะเป็นคนที่ให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาที่ดีอย่างมาก อย่างเช่นตอนที่ Rosie แนะนำชาลีเกี่ยวกับวิกกี้ ดูเหมือนว่า Rosie นั้นเป็นคนที่มีความฉลาดอย่างมาก และเธอก็ยังมองการไกล โดยที่เธอคิดว่าการที่ช่วยชาลีในวันนี้จะมีผลประโยชน์ต่อเธอในวันหน้า และนอกจากในฐานะ Overlord ของเธอนั้น เธอก็ยังเป็นผู้นำของเหล่ามนุษย์กินคนอีกด้วย ซึ่งเธอนั้นจะมีทักษะของผู้นำอย่างมาก เกร็ดความรู้เกี่ยวกับ Rosie ดูเหมือนว่า Rosie นั้นจะเป็นคนแรก ๆ เลยที่ตระหนักถึงเรื่องเพศของอลัสเตอร์ ในขณะที่ตัวเขาเองก็ยังไม่รู้ Rosie นั้นพูดสำเนียงนิวยอร์กที่โดดเด่น แต่ถึงแม้มันจะแตกต่างกับสำเนียงนิวยอร์กของตัวละครอื่นๆก็ตาม การออกแบบตัวละคร Rosie นั้นจะมีความคล้ายคลึงกับตัวละครฮิลดาจากซูโฟเบีย ซึ่งทั้งสองนั้นก็มีความเหมือนกันอย่างมาก เช่น โทนสีและรูปร่าง และก็มีดวงตาสีดำสนิทเหมือนกันทั้งคู่ นอกจากนี้ทั้งคู่นั้นก็ยังเป็นชาวนรกเหมือนกันอีกด้วย บนทวิตของเรนั้นซึ่งเป็นศิลปินผู้พัฒนาเฮโร่บอสก็ได้บอกว่า Rosie และเหล่ามนุษย์กินคนนั้นเป็นคนบาปจริงๆ วิซิป๊อปได้เปรียบเทียบความสัมพันธ์ของ Rosie และอาลัสเตอร์ว่าจะมีความคล้ายคลึงกับของแมรี่และแจ็คจากเรื่องแมรี่ป๊อปปี้รีเทิร์น และนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมสามารถหามาได้เกี่ยวกับ Rosie เจ๊ใหญ่แห่งมนุษย์กินคน ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดเพียงใดผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วย ก่อนจากกันไปถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาด Character Story ในอนาคต สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ yeah.
You have a dream you wish to tell, and it's just laughable, but hey kid, what the hell?